พอพูดถึงนิสัยอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเป็นคนอะไรก็ได้เนี่ยบางคนก็ชื่นชมมากเลยว่าคนนี้เป็นคนง่ายๆแต่จริงๆถ้ามองลึกให้เข้าใจเนี่ยกลับกลายเป็นข้อเสียที่ทำให้คนนั้นเนี่ยเสียโอกาสในการสร้างชีวิตและใช้ชีวิตของตัวเองหลายคนเนี่ยจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นข้อเสียล่ะทั้งที่ง่ายๆมันน่าจะดีนะมันมีเหตุผลเรื่องที่หนึ่งที่มันกลายเป็นข้อเสียเนี่ยมันกลายเป็นคนที่ไม่มีความชัดเจนในตัวเองมันเหมือนไม่มีสิ่งที่ตัวเองปรารถนาแล้วอยากจะเลือกอ่ะเหมือนเข้าร้านอาหารเพื่อนถามว่าเฮ้ยแกอยากจะกินอะไรอะไรก็ได้แกสั่งมาเถอะนะนั่นแปลว่าเรามีปัญหาเรื่องความชัดเจนแล้วไอ้ความชัดเจนนี้มันสะท้อนอะไรมันสะท้อนปัญหาภายในตัวเรานะว่าเราเป็นคนแบบไหนการเป็นคนแบบไหนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการทำให้เราทำแล้วก็ได้สิ่งไหนมานั้นถ้าเราไม่ชัดเจนก็แปลว่าชีวิตเราก็จะได้สิ่งที่ไม่ชัดเจนเลยผมกลัวว่าอะไรก็ได้เนี่ยกลายเป็นอะไรก็ได้ในชีวิตที่ใครจะมอบให้ก็ได้ฉันรับได้หมดแล้วมันจะพาชีวิตไปข้างหน้ายังไงข้อเสียที่สองมันกลายเป็นคนไม่มีเป้าหมายเลยแม้แต่เมนูที่เราชอบกินเรายังไม่กล้ายืนยันเลยแล้วชีวิตนี้เราจะกล้ายืนยันอะไรอีกเวลาไปทำงานถูกใครมอบงานอะไรมาเราก็อะไรก็ได้กลายเป็นกระโถนท้องพระโรงงานเศษๆที่ใครไม่อยากทำเขาก็โยนมาให้เราทำเราก็อะไรก็ได้สุดท้ายกลายเป็นมันไม่มีเป้าหมายของตัวเองคนที่ไม่มีเป้าหมายของตัวเองคือคนที่กำลังทำเพื่อตอบสนองเป้าหมายของคนอื่นอยู่แล้วเวลามันผ่านเร็วมากเราไม่มีเป้าหมายไปแต่ละปีแต่ละปีปั๊บเดียวเอา60แล้วทีนี้มาเสียใจทีหลังตอนเกษียณมันไม่ทันละนั้นจึงอยากให้ชัดเจนแล้วก็มีเป้าหมายของตัวเองข้อเสียที่3ทำให้เราเนี่ยไม่เคยถูกฝึกการตัดสินใจเลยเราไม่กล้าตัดสินใจว่าเราต้องการอะไรเราต้องการเป็นใครเราต้องการจุดหมายไหนเราต้องการความสำเร็จระดับไหนอะไรก็ได้ได้หมดทำให้เราไม่ได้ฝึกตัวเองในเรื่องความกล้าตัดสินใจชีวิตจะดีมันอยู่ที่การตัดสินใจของเราหลายๆครั้งนะถ้าเราไม่ฝึกการตัดสินใจมาเราก็จะรับทุกสิ่งที่ไหลมาตามธรรมชาติไม่ได้มีการฝืนบางอย่างเพื่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองเนี่ยชีวิตก็จะเสียหายมากการตัดสินใจเนี่ยมันจะทำให้เรามีความชัดเจนว่าเราต้องการอะไรจะทำอะไรจะเรียนรู้อะไรแล้วเราไม่ต้องการอะไรจะไม่ทำอะไรจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเราจะคบคนแบบไหนไม่คบคนแบบไหนนี่คือเรื่องการตัดสินใจซึ่งมันสำคัญต่อชีวิตทั้งหมดเรื่องต่อไปเรื่องทำให้เราขาดคุณลักษณะของความเป็นผู้นำความเป็นผู้นำมันต้องชัดเจนอยู่แล้วนะลองดูว่าเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตเมื่อเราสามารถเป็นผู้นำที่สูงขึ้นเกี่ยวข้องกับการนำคนอื่นไปจุดที่คนอื่นไม่กล้าไปเองเราต้องนำเขาไปถ้าเราเป็นคนอะไรก็ได้ก็แปลว่า เราก็ต้องตามเขาอย่างเดียวชีวิตนี้เกิดมาไม่ว่าอายุเท่าไหร่เราก็จะตามเขาอย่างเดียวเราจะตามไปถึงอายุเท่าไหร่ตามไปถึง70แล้วจะเหลืออะไรนี่คือข้อเสียรุนแรงที่เกิดขึ้นทำให้เราไม่มีภาวะความเป็นผู้นำทีนี้เมื่อเรารู้ข้อเสียของการเป็นคนอะไรก็ได้แล้วนะนับจากวันนี้ไปเราต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงละเป็นคนที่กล้าตัดสินใจเลือกอย่างเช่นเสื้อผ้าแบบไหนรองเท้าแบบไหนที่เราอยากจะเลือกอยากจะซื้อเมนูไหนที่เราไปร้านนี้แล้วเราอยากจะสั่งงานไหนที่เป็นงานหัวใจที่เราอยากจะเลือกทำเป้าหมายไหนที่เราเลือกที่จะบรรลุวิชาไหนคอร์สสัมมนาไหนที่เราตัดสินใจที่จะเลือกเข้าไปพัฒนาตนเพื่อนคนไหนที่เราอยากจะทำความรู้จัก <laughs> เราชัดเจนเลยเราเลือกที่จะไปคุยอะไรกับหัวหน้างานเริ่มที่จะเชิงลุกเข้าใส่เข้าหาคนที่เกี่ยวข้องกับเราในชีวิตกล้าปฏิเสธบางเรื่องที่มันดูแล้วไม่เป็นผลดีกับใครทั้งสิ้นโดยเฉพาะไม่เป็นผลดีกับเรากล้าปฏิเสธไปเพื่อเลือกสิ่งที่เราไม่ทำแล้วเลือกสิ่งที่เราจะทำให้ฝึกฝนจากเรื่องที่ใกล้ตัวเราจากเรื่องเล็กๆไปเรื่องกลางๆแล้วก็เรื่องใหญ่ขึ้นนั่นก็คือเรื่องเป้าหมายชีวิตของเรา